คิงนี่มันสุดยอด อ้ายเสม คารมคมคายนี่สุดยอด
ก็แน่กะ
หาเจื้อคิงบ่ะ
โอ้
กิ๋นข้าวก็อิ่มละ
ก็แน่กะ ได้นั่ง
นั่งรถม้าชมวิวบ่ะ
แน่ ได้นั่งรถม้าแอ่วด้วยเหรอ
ย่อยอาหารบ่ะ
<laughs>
จัดมาเสม คิงว่าหาหยัง คิงว่าเจื้อเสม เจื้อเสม เสมจัดให้น่ะ ฮาเนี่ยเป๋นคนโดนก๋ำจัด ไอ้เสม
อยากกิ๋นข้าวอะ เตียวมาปอจัดไก๋ละ
ก็น่ะ
ก็สตางค์มีไหน เอาสตางค์มาตะไหน ฮู้อยู่แล้วว่าจะมาลำปาง
ก็ฮาลืมเอาเป๋าสตางค์มา
เซอะ
แล้วคิงมีกี่บาท
มีนี่ 60 บาทไปอีใหญ่
แล้วไม่ปอกิ๋นบ่ะ
ผมบอกว่าเอากระเป๋าตังค์มาตวย บ่เอามา ซอก๋วยเตี๋ยวถ้วย 10 บาทนั่นละ มาจากกุ้ม ป้อสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้หยังบ่า ร้านอะไรหยัง พระเครื่อง เออ มาเพ่ เพ่ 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 ร้านโน้ตพระเครื่องนี่ มาเพ่ นี่ก็อยากกิ๋นข้าวฟรีก่อ เออ เจื้อฮา เดี๋ยวฮาจัดหื้อเลย เดี๋ยวฮาจะเอาคิงนั่งรถม้าแอ่วทั่วลำปางเลย อี้ดีกว่า เสมจัดให้ จัดให้ ปะ คิงอย่าไปปาก เงียบ โอ้ รออยู่หั้นพอดี รอใส่แว่นน่ะ
คิงฮู้จักแต๊อะเสม
โอ้โธ่ ฮาเกยหันในโทรศัพท์โซเชียล มาซื้อพระ ไงอะ คิงฮู้จักฮาน้อยไปเน่อผู้ชาย สวัสดีครับเฮียโน้ต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้ผมมีของดี พระ แต่ผมยังบ่ฮู้ว่าเป๋นทองคำหรือว่าบ่ใจ้ทองคำ องค์ใหญ่ เฮียโน้ตซื้อเหรอครับ
ซื้อหมดครับ
ซื้อหมดเลย โอ้ เนี่ย เนี่ย หันละ
ทั้งทองเงินมาหมดเลยครับ
เป๋นเงินเนื้อนะ เงินนวะ ทองคำซื้อหมด
ซื้อหมดครับ
โอ้ย จับเจิงครับผม เฮียโน้ต อี้ ยินดีเลยครับผม
เฮียโน้ตอยู่นู่นครับ
ไหนครับ
ทางนู่นครับ
นี่กะ
ทางนู่นครับ
โอ้ พุทธ อันนี้เหรอครับ
ลูกน้องเขาบ่ได้ครับ
เออ เป๋นลูกน้อง
ไหนว่าคิงฮู้จักเหีย
คุ้น ฮะ คุ้นหน้าเหมือนกั๋นน่ะ ก็ใส่หมวกใส่แว่น ใครไปฮู้
ว่าฮู้จัก ฮู้จัก ฮู้จักห่าเนี่ย นี่ลูกน้องเปิ้น โอ้ ปุ้น เสี่ยโน้ตมีปุ้น
โอ้ ไป ไป ขอโทษ ไปพอ อุ้ย แล้วยังบ่บอกตั้งแต่แรก
ขอโทษครับ
เฮ้ย โอ้ย มาแล้ว โอ้ย เฮียโน้ต สวัสดีครับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ ไม่ใช่
ครับ
โอ้ บ่ใจ้เหมาะเบยเลยใหญ่เนี่ย
ไหนว่าคิงว่าคิงฮู้จัก
ก็สองคนบ่ใจ้สักคนเลยไงใหญ่
ก็คิดว่าคิงฮู้จักแล้ว
เดี๋ยวพอตั้งในเหมือนกันปะ เดี๋ยวเข้ามา โอ้ นั่งอยู่ข้างในนี่เองห้อง โอ้ สวัสดีครับพี่ โอ้ สวัสดีครับ
ครับ อุ้ย สวัสดีครับ
โน้ตลำปาง นี่เจอตัวจริงแล้ว
ครับผม FC เหมือนกันครับ
ครับ เคยเห็นแต่ในโซเชียล ในโทรศัพท์
ครับผม
รับซื้อพระแล้วราคาดีมากเลย
ใช่ครับ
ซื้อจริงหรือเปล่าพระ
ซื้อจริงครับ
ผมอยากถาม
ขอให้เป็นพระแท้และนิยม
โอ้ อันนี้แท้แน่นอน
ให้ราคาสูง
โอ้ ของผมแท้แน่นอนครับ
ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่า มันเนื้ออะไรผมก็ยังไม่รู้
เอามาดู ไม่แน่ใจ เอามาดู เอามาดู ลองเอามาดู เดี๋ยวตีราคา
โอ้ย เอามาดูไม่ได้ มันองค์ใหญ่ องค์ใหญ่
องค์ใหญ่โอ้น่าจะเป็นพิมพ์หายากอยากสนใจ
โอ้มีหลายพิมพ์เนาะ
พระทององค์ใหญ่
เป็นพระทององค์ใหญ่
ห้อยคอมาแป๊เลยครับ
โอ้อันนี้ไม่ใช่อูโมนะครับนี่ของจริงนะฮะของจริง
ขนลุกเลยขนลุกเลย
ฮะขนลุกเลย
ครับ
เป็นพิมพ์อะไรบ้างครับ
อุ้มบาทเนาะอุ้มบาทก็มี อุ้มบาทแล้วก็ลากล้อก็มี
โอ้น่าจะเป็นพิมพ์พิเศษหายาก
หายาก
ได้ราคาสูง
ครับแบกถุงมี
นั่น
แล้วก็พิมพ์เข็นรถ
พิมพ์เข็นรถนี่น่าจะเป็นพิมพ์พิเศษ
พิมพ์พิเศษด้วย
ได้ราคาสูง
นะฮะก็อุ้ยเยอะเลยเยอะ มีหลายพิมพ์อะแต่ว่าถ้าชอบต้องไปดูเองแล้วก็ไปเลือกเอาเองว่าชอบองค์ไหน
พูดแล้วขนลุกเลยอยากเห็นเลย
ขนลุกเลย
อยากเห็นเลยอยากเห็นละ
ยังหันก็ เข้าทางเขาพอดีอะอยากหันละที่มูอะ แน่นอนไปเตะบ่ะซื้อเตะบ่ะ อยากเห็นเลยใช่ไหม
ไปเลยไหมเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวดูแลโอ้ราคาไม่ต้องพูดถึงยิ่งเป็น
แล้วราคา
ไอ้เสกับลุงชัยนะยิ่งพิเศษราคาพิเศษ
โอ้โอเคครับ
มีค่าแนะนำให้ด้วยถ้าเป็นพิมพ์พิเศษหายากซื้อดี
เหรอ
ซื้อดี
อุ้ย
เดี๋ยวดูแลทั้งทั่วลำปางเลยวันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน
ก็ ใช่นี่ก็หิวพอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูแลอย่างดีอยากทานอะไรครับอยากทานอะไร
เหรอ ผมอยากกินลาบเลยแถวนี้มีไหม
จัดไปเดี๋ยวให้ทีมงาน ดูแลอย่างดีเลย
ดูแลอย่างดีโอ้ยลาบปากไป
ครับ ไปงั้นไปเลยไปกันเลย
ไปกินข้าวนะบัดใจไปพอพระนะ
ได้หมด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 
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ได้
ไปกินลาบกินลาบครับ
เดี๋ยวกินลาบกันกินลาบกันไป
คนจัดนักจัดหลายจ้ะ ผมใช้นั่งเพกอะ
ลาบ
นั่งเพก ก็นั่งพูดก็ได้หรอจะนั่งพูดอ่ะ
โอ้
เปิ้ลอู้จัดดีอ่ะโอ้
นี่นั่งพูด ที่บอกว่าเพให้นั่งเพที่บอกว่านั่งพูด
อ๋อ
ที่เอาใดกันเนี่ย
เบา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 แต่อยากกินข้าวนี่ครับผมครับผม
ครับ อันนี้มีแต่แหละครับพระนี่พระเนื้อทองคำเลยครับ
มันจะแม่นแบบแม่นยังบ่หูเลยอันนี้ก็ถึงบักกล้าการันตีนะมันออกเหลืองก็มี
อ่า
ออกเหลืองเข้มเนี่ยมันอู้อย่างเนาะ
แม่น
แม่นนะ
กะ
พระทององค์ใหญ่ ห้อยคอมจะแปะ
ห้อยคอยังมาแพ้นะเนี่ย
โอ
ครับ
้
เดี๋ยวกินข้าวกินอย่างก่อนให้มันใจดีใจบานก่อน
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะเราไปดู
ไปดูได้มันมีปัญหาขอกินข้าวก่อนเถอะ
เนาะเดี๋ยว แต่สักว่า หวาน
เหมาะป่ะเนาะ
ไป ไอ้อิ่มกั๋นหรือยังต๋อนนี้
ก็ปอหมอกฮองต๊องเนี่ยก่ะหมอกฮองต๊อง
อ๋อห้องต้องนี่ห้องต้องมาได้เนาะ
ครับหมอกฮองต๊องเนี่ย
ปะเอาค่อมไปพอภาคกันยัง
ไปใจเย็นๆกันมันต้องไปฟังเตื้อไปฟังเตื้อพระตึงมีฮะนะรอต้องลงสักกรรมก่อนบอ
อ๋อ ใครหันเนื้อทอง
เอาอี้ดีกว่าอี้ดีกว่าลำปางนี่มีที่แอวที่ไหนบ้างอ๋อโอ้ รถม้า
ได้เลยกะอยากนั่งรถมา
อยากนั่งรถม้านะพอไปแอวฮั่นแอวไปพอวิวของจังหวัดลำปางของเมืองลำปางเนี่ย
ลุงใช้อะไรนั่งรถมา ได้เลย เดี๋ยวผมปาไปแอลนั่งรถมา
นั่งรถม้าแล้วเขาก็ว่ากันหมอ
เยี่ยมเลย โอเคได้
เนาะ
อ่า
ป่ะเอาไปนั่งรถม้าเลยโอ
ไป ไป้ไปไป
ยอีกอ่ะ
เดี๋ยวปาไปนั่งรถมา เสียลุงชัยมาครับนี่
ครับ
ผมเตรียมรถมาไว้ให้ละ
โอ้สุดยอดเลย
เห็นก็
โอ้อีกอ่ะครับผม
แน่นอนกะเดี๋ยวเขานั่งรถมาอย่างแล้วเขาไปพอภาคกันเลยบ่
โอ้ได้บ่มีปัญหาเลยครับนี่ขอ้นั่งชมบรรยากาศเมืองลำปางกำ
ไปเลยเนาะโอ ได้เลยเดี๋ยว เพิ่งรถมาปาแอลเมืองลำปางก่อนเนาะ
ได้ครับคือมันต้องมันลงคือมันย่อยกำเนาะ
ครับ โอเค
แล้วเดี๋ยวก็พอพระที่มีแน่นอน1,000,000%อยู่ละ
โอเคเลยครับ
บอกคุณลูกพี่ปะ
เลยครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับลุงชัย
นั่งหลังม้าได้เลย
ก็นั่งอย่างหลังมา
โอเคเดี๋ยวจะมาขอ
ได้เลยเดี๋ยวไปแอลเมืองพอเมืองลำปางก่อนเนาะ
ชม พอเมืองลำปางชมวิวทิวทัศน์ของจังหวัดลำปางก่อน
โอเค ครับผม
ทีนี้มันสุดยอดไอ้เสมอารมณ์คมคายนี่สุดยอด
ก็แน่แก
ถ้าเชื่อจริงบ่ะ
โอ้
กินข้าวก็อิ่มละ
แน่กะได้นั่ง
นั่งรถม้าชมวิวบ่ะ
แน่ได้นั่งรถม้าเอวด้วยเห็นมั้ย
ย่อยอาหารบ่ะ
บอกคิงแล้วเหรอเสมจัดให้อีอ่ะ
เออ
สุดยอดก่อ
สุดยอด
เนี่ยพอทิวทัศน์ของเมืองลำปาง
แต่
ว่างดงามมากใด
ครับ
โอ้บ้านเปิดเมืองเปิดมันม่วนขนาดเบ้ยจ้ะเขาอู้ถึงว่านะ
แต่ก็
โอ้อย่างอีนี่ วันธรรมดาวันหยุดนี่ปาครอบครัวเอวนั่งรถมาเล่นเลยเนาะ
เออ
ดูฮะห้าแยกหอนาฬิกา จุดศูนย์กลางของจังหวัดลำปางฮะดูฮะ สุดยอดของบรรยากาศแต้ๆเนี่ยฮะว่า ครับผมและนี่ก็คือถนนเส้นกลางเวียงของจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นถนนตัวอย่างของจังหวัดลำปางนะครับ สังเกตได้ง่ายครับ บริเวณสองข้างทางบะหมี่เสาไฟฟ้าแม้แต่ต้นเดียว สายไฟเปิ้ลเอาลงขี้ดินหมดนะครับสุดยอด
มันมีห้าอย่างอ่ะ เสาไฟอ่ะ วาย
โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวขอวนมาแหมสักรอบก็ได้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวขอแหมรอบเนาะเดี๋ยวขอเพื่อแหมรอบนะม่วนมาเฮ้ยลำปางเนี่ย
ยิงมาอินดูมากะ
โอ้มันไปเป็นอย่างก็
ฮะ เออ
จริงอย่าไปอินดูมายิงไปล่นแตนมันก็ได้หรอ
ยิงยังมาโลน
ง่ายอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะเพื่อนผมจะวิ่งแทนม้านะ
เออมันโลนแต่นะ
ถอ ดม้าเก็บเลย ง่าย ก็ยังแบบเป็นอย่างลูกชายยังบัดล่นแตนมันน่ะ
เฮ้ยยิงยังมาโลนวะ
ก็ลุงชัยเอ็นดูมันน่ะ
เออ
เอามันมานั่งแตนลุงชัยก็ได้เหรอ
เปาะเปาะ
โอ้ถึงแล้วครับสุสานไตรลักษณ์นี่เลยครับ สาธุวันนี้ถือว่ามีบุญที่สุดละที่ได้มากราบไหว้บุญบารมีหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านของจิตใจ โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง ว่าผมโอ้ถึงแล้ว
เป็นได้บ่ครับม่วนก็ครับ
อุ้ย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 มาลุงชัยมาม่วนม่วนครับม่วนบรรยากาศสุดยอดครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาแหมสัก3 รอบผมม่วนมันโอ้แต่ขอ3 รอบ แล้วตกลง
ได้กะ
เนาะ
เดี๋ยวเขานั่งเสร็จเดี๋ยวเขาไหว้หลวงพ่อก่อนแล้วเขาไปพอพระเลยเนาะ
โอ้ได้ไป
อ่ะเป็นได้พ่องครับวันนี้
โอ้ม่วน
ลำปาง
ม่วน
แล้วดังรถมาสองสามรอบนี่เป็นได้พ่องนี่เป็น
โอ้มันตามธรรมดานี่ผมอยากนั่งแหมสัก2 รอบอะโอ้เฮ้ยมัน เย็นอากาศเย็นเขาอยากสัมผัสอากาศช่วงแมลงของจังหวัดลำปางอีไปได้
อ๋อ
ที่จริงเขานั่งแหมสัก2 รอบก็ถึงได้เนาะ
มันก็ได้กะ
นั่งขอนั่งสัก2 รอบได้ก่อนแล้วบอกเขาว่าไง
แล้วเขาจะไปพอพระกันมาได้นี่
โอ้ใจเย็นๆผ้านั่นมันยังมีฮะน่ะมันไปไหนต้องเริ่มห้องเริ่มลงทำแล้วประเดี๋ยวเนี้ยอยากกี่ข้าวผมละเดี๋ยวให้เพื่อนปลากี่ข้าวผมกันบอกกี่ข้าวแรงแล้วก็ไป
กะ
<laughs> ว่าไง
ไปคุยกันทางในก่อนบอกอัน
เอามาไป
ไปฮ้อนป่ะ
โอ้ยฮ้อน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 
นั่งในห้องแอร์ป่ะ
โอ้
อ่ะปีนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับผมครับโอ้ฮ้อนขนาดเลยอยากกี่ข้าวผมแล้วประเดี๋ยวเนี้ย
แล้วจะได้นี่พระเขาจะไปดูกันกี่โมงกี่ยามดี
โอ้มัน บังคับไปด้วยเนาะพระส่วนมากมาเจ้ามันกะเจ้ามืดปุ้งกะ
พอมีรูปก็มีรูปให้ดู
เออ
หูพระอะมันมี
มีแบบ มีรุ่นมีพิมพ์อย่างมีพิมพ์จะได้ผมก็
โอ้พิมพ์เหมือนที่เขาว่านะก้าก็ กวาดลาน
เออ
อืม
มีพิมพ์กวาดลานเถนกวาดลานกวาดลานแล้วก็มีพิมพ์อย่างอุ้มบาทเนาะ
เออ
อุ้มบาทแล้วก็แบกถุงยูล้อมีกู้พิมพ์เลยก่ะ
อ่ะ อ๋อ
ไปเลือกพอไปคัดพอคนเดียวเถอะนะนี่ลูกอู้แต่หรอเนาะ
เออแม่น
ครับอู้แต่
อืม
เอ๊ะแปลกๆแล้วอย่างเงี้ยแปลกๆแล้ว
ลูกพี่
แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วสรุปยังไงเอาชัดเจนเลย
โอ้มันก็
พระรุ่นไหน
รูปอย่างกับบ่มีให้ดูสักอย่าง
มันมี
กะ
ครับถ้าเขาได้ก็ไปประมาณสัก ออกวัดประมาณตี 5 6 โมงอะ ไปรอหน้าวัดเลย ตึงไหลออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตึงเตียวมาเลย พระแต๊ ล้านเปอร์เซ็นต์เนอะ เป๋นพระแต๊เลย
อันนี้ตี้อู้มานี่บ่ใจ้เหรียญ บ่ใจ้อะหยังเลยกะ
โอ้ บ่ใจ้ เป๋นพระน้อยกะ ตุ๊ก็มี พระน้อยก็มี เณรเนินมีหมด ซื้อเถอะ ห่มเหลืองมาเลย อันนี้คือเณร ห่มเหลือง เออ ห่มเหลือง ของแต๊
ใช่ว่าใดนี่ ว่าใดนี่
ห่มเหลืองมาเลย
เออ ปาไปเลี้ยงลาบ ปานั่งรถม้า ไปกิ๋นกาแฟ
ครับ
ตี้มาพระนี่ ตี้เอาพระมาจะมาหื้อดูนี่คือ
เออ เป๋นพระน้อย เป๋นเณรน้อย
เณรน้อย
เออ เณรน้อย พระน้อยนะกะ ซื้อก่อ ซื้อก่อ
เอ๊ะ
ซื้ออะ เดี๋ยวไป โทรมา เดี๋ยวไปออกไปข้างนอกก่อน ยิงอู้กับเปิ้น ครับผม เออ
เอาละ ไป ไป ไปเด้อ
เออ
จัดมาเสม ยิงล่าหาหยัง ยิงว่าเจื้อเสม เจื้อเสม เสมจัดให้เนี่ย ยิงหันหาก็ ไอ้เสม ยิงหันหาก็ เสมจัดให้ ยิงบ่ได้จัด ฮาเนี่ยเป๋นคนโดนก๋ำจัด ไอ้เสม
ร้านโน้ตลำปางเปิดบริการทุกวันครับ รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา กระเพาะปลาเก่า ทองเก่า เงินเก่า เครื่องสังคโลกเก่า ทุกชนิดครับ เปิดบริการ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด ถ้าไม่สะดวกมาร้าน เราสามารถบริการถึงที่ได้ครับ ต้องการเงินสด พระเครื่องช่วยได้ครับ
สามารถทักมาในเพจทางร้านก่อนก็ได้นะครับ สามารถส่งรูปมาให้ทางร้านเช็คดูก่อนก็ได้ครับ ว่าเราจะมีการซื้อขายหรือรับเช่าหรือไม่ ทางเพจชื่อโน้ตลำปางครับ
จืด โอ้ยเสม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
ก็คิงยังมาเนี่ย
อ้าว